กลับสวัสดีเจ้าท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่ฮักและเคารพทุกท่านเจ้า วันนี้มาปากับเสียงตามสายของเทศบาลตำบลบ้านกลาง ในเจ้าวันจันทร์ที่เก้าสิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ตรงกับออกหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดเหนือนะเจ้า และปากับรายการข่าว BK News ได้ทางช่อง YouTube ของเทศบาลตำบลบ้านกลาง วันนี้ปากับข้าเจ้าณชดาพร อ่องวิลาศผู้ดำเนินรายการเจ้า และในเจ้าวันนี้นะเจ้าเฮาก็มีข่าวสารจากทางเทศบาลตำบลบ้านกลาง แล้วก็ข่าวสารจากหน่วยงานอื่นๆมาพบปะอู้จาประชาสัมพันธ์กันเป็นประจำเช่นเคยเจ้า สำหรับวันนี้นะเจ้าก็เป็นเรื่องของ ปฏิทินกิจกรรมรอบสัปดาห์ของเทศบาลตำบลบ้านกลางนะเจ้าในรอบสัปดาห์นี้ทางเทศบาลเฮาก็มีกิจกรรมที่เฮาจะได้ดำเนินการขึ้น โดยในวันที่เก้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป ทางผู้บริหารนะเจ้าจะได้ลงพื้นที่มอบป้ายตามโครงการปรับสภาพแวดล้อมและสิ่งอำนวยความสะดวกแก่ผู้สูงอายุในพื้นที่ตำบลบ้านกลางนะเจ้า ซึ่งก็จะเป็นการลงพื้นที่ไปในหมู่บ้าน สิบสอง หมู่บ้านนะเจ้า ในวัน ที่เก้าสิงหาคมเวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปก็เป็นกิจกรรมในรอบสัปดาห์ของทางเทศบาลตำบลบ้านกลางเจ้า และมาปะกับข่าวของทางจังหวัดลำพูนกันพ่องนะเจ้าทางจังหวัดลำพูนก็ได้บูรณาการการลงตรวจประเมินออนไซต์แนะนำสถานประกอบการทำตามมาตรการควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในโรงงานและสถานประกอบการ นางจันทนาไวยาวัจมัยนะเจ้าอุตสาหกรรมจังหวัดลำพูนพร้อมกับทีมบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่ศูนย์อนามัยภาคที่หนึ่งเจียงใหม่สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่หนึ่งเจียงใหม่กรมอนามัยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลำพูนสำนักงานแรงงานจังหวัดลำพูนสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูนสำนักงานประกันสังคมจังหวัดลำพูนได้ร่วมกันลงพื้นที่ตรวจประเมินออนไซต์และให้คำแนะนำมาตรการควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สำหรับสถานประกอบกิจการโรงงานจำนวนสามโรงด้วยกันนะเจ้าได้แก่บริษัทสหสายเหนือลอยางจำกัดประกอบกิจการหล่อดอกยางรถยนต์บริษัทละปูนเทคแคร์คาจำกัด ประกอบกิจการซ่อมรถยนต์และข้อพ่นสีบริษัทฮองดาจำกัดประกอบกิจการอบพืชผลทางการเกษตร ทั้งนี้คณะตรวจประเมินก็ได้กำชับให้โรงงานได้ปฏิบัติการได้ปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด และก็ให้ดำเนินการตามคู่มือ Good Factory Practice หรือว่า จี เอฟ พี นะเจ้า ด้วยการประเมินตัวเก่าผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ Thai Stop COVID Plus ทุกวันที่หนึ่งและวันที่สิบห้าของเดือน โดยจะต้องมีการคัดกรองพนักงานก่อนเข้าสถานประกอบการอย่างเข้มงวดกู้วัน โดยใช้โปรแกรม Thai Safe Thai หรือแบบฟอร์มที่สถานประกอบการกำหนด เพื่อลดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า และก็จัดเตรียมแผนบริหารจัดการโรคโควิด สิบเก้า อย่างมีส่วนร่วม หรือว่าแผน Bubble and Seal นะเจ้า เพื่อรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งก็ถือว่าในส่วนของสถานประกอบการและก็โรงงานในพื้นที่ของตำบลบ้านกลางเองเปิ่นก็ได้มีการตอบรับเรื่องของการดำเนินการหรือการวางแผนเตรียมการ Bubble and Seal ของโรงงานแต่ละโรงงานไว้แล้วเช่นกันนะเจ้า อันนี้ก็เป็นโรงงานสถานประกอบการที่อยู่นอกในพื้นที่ของนิคมอุตสาหกรรมแต่ว่าอยู่ในพื้นที่ของตำบลบ้านกลาง ก็ได้มีการเตรียมความพร้อมเช่นเดียวกันนะเจ้า มาถึงข่าวจากเรื่องของฝนฟ้ากันพ่องนะเจ้า ตั้งจังหวัดลำพูนก็ได้เตรียมพร้อมช่วยเหลือประชาชนรับมืออุทกภัยตลอดช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับการเปิดเผยจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน นายวรยุทธนวรัตน์นะเจ้า ก็บอกว่าตามตีกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ ได้มีการสั่งการให้กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำพูน ได้เตรียมความพร้อมรับสถานการณ์อุทกภัยในช่วงหน้าฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยให้เตรียมความพร้อมเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์และการแจ้งเตือนภัยการเผชิญเหตุ พร้อมกับได้จัดตั้งคณะทำงานติดตามสถานการณ์อุทกภัย สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของจังหวัดลำพูนตวยนะเจ้า ทั้งนี้ในส่วนของจังหวัดลำพูนจากการติดตามการคาดหมายลักษณะอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาก็พบว่าในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริเวณประเทศไทยจะมีฝนตกหนาแน่น กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ อาจจะทำให้เกิดสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง และดินถล่มนะเจ้า เพื่อให้การแจ้งเตือนภัยล่วงหน้าเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและเกาะตันต่อเหตุการณ์ จึงได้สั่งให้คณะทำงานติดตามสถานการณ์อุทกภัยปี หกสี่ ของลำพูน ได้มีการดำเนินการดังนี้นะเจ้า อันที่หนึ่งนั่นก็คือการเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์สภาวะอากาศ และปัจจัยเสี่ยงอื่นๆในพื้นที่ เช่นปริมาณฝนสะสม ระดับน้ำในแม่น้ำลำคลอง การระบายน้ำของอ่างเก็บน้ำ และสถานการณ์น้ำของจังหวัดต้นน้ำ รวมไปถึงการติดตามข้อมูลข่าวสาร การพยากรณ์อากาศ การแจ้งเตือนภัยจากหน่วยงานต่างๆอย่างใกล้ชิด อันที่สองก็คือวิเคราะห์ประเมินสถานการณ์และผลกระทบจากภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้น โดยถ้าหากประเมินสถานการณ์แล้วมีความเสี่ยงที่จะเกิดสถานการณ์อุทกภัย วาตภัยหรือว่าดินถล่ม ก็ให้ดำเนินการแจ้งเตือนภัยไปยังกองอำนวยการ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในแต่ละระดับ เพื่อปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุ พร้อมกับสร้างการรับรู้ให้กับประชาชน โดยให้ติดตามสถานการณ์และการแจ้งเตือนภัยจากหน่วยงานราชการอย่างต่อเนื่อง อันที่สามก็คือแจ้งเตือนประชาชน อาสาสมัครเครือข่ายแจ้งเตือนภัย ผู้นำชุมชน ผู้ปกครองท้องที่ในชุก เอ่อ ในทุกช่องทางนะเจ้า ตึงรูปแบบที่เป็นทางการและบ่เป็นทางการ เช่น หอเตือนภัย หอกระจายข่าวประจำหมู่บ้าน สื่อสังคมออนไลน์ วิทยุชุมชน เสียงตามสาย และรถประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่ เพื่อให้ประชาชนได้รับทราบข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง และรวดเร็วทันต่อเหตุการณ์นั่นเองนะเจ้า ทางศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำพูนเปิ่นก็ได้มีการเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับเรื่องของอุทกภัยนะเจ้า อย่างใดก็ให้ทุกท่านได้มันติดตามสถานการณ์การคาดหมายลักษณะอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาไว้ตัวนะเจ้า ในส่วนของโรงพยาบาลละปูนนะเจ้าก็ได้แจ้งเลื่อนการนัดหมายการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในเข็มที่หนึ่ง ให้เร็วขึ้นนะเจ้า โดยตั้งโรงพยาบาลละปูนนะเจ้าก็ขอให้ ท่านที่ได้มารับการฉีดวัคซีน ระหว่างวันที่สิบสามถึงสิบเก้าสิงหานะเจ้าที่มีคิวฉีดในวันที่สิบสามถึงสิบเก้าสิงหาในเข็มที่หนึ่งก็คือ อ่านัดหมายเดิมนะเจ้าสิบสามถึงสิบเจ็ดสิงหาก็คือเลื่อนมารับบริการในวันที่เก้าสิงหาก็คือวันนี้นะเจ้าโดยฮื้อมาตามเวลานัดหมายเดิม ส่วนในวันที่สิบแปดสิงหาในช่วงเจ้ากับช่วงบ่ายนะเจ้าก็ฮื้อมาในวันที่เก้าสิงหาก็คือวันนี้นะเจ้าโดยฮื้อมาในช่วงเวลาเที่ยงและก็เวลาบ่ายโมง ส่วนวันที่สิบเก้าสิงหาคมตามคิวนัดเดิมนะเจ้าช่วงเจ้าและช่วงบ่ายก็ฮื้อมาในวันนี้เช่นกันวันที่เก้าสิงหาโดยฮื้อมาตามเวลานัดหมายก็คือบ่ายโมงและก็บ่ายสองโมงนะเจ้าโดยจุดที่ฉีดวัคซีนจะอยู่ที่อาคารหนึ่งร้อยปีสธโรงพยาบาลละปูน ในส่วนของการนัดหมายนะเจ้าท่านที่มี คิวนัดหมายระหว่างวันที่สามถึงยี่สิบห้าสิงหาคม โดยฮื้อ ท่านมารับการฉีดวัคซีนตามเวลานัดหมายใหม่ นัดจองเดิมนะเจ้าระหว่างวันที่สามถึงยี่สิบสามสิงหาคมก็ฮื้อมาในวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมตามเวลานัดหมายเดิมวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมและยี่สิบห้าสิงหาคมตามเวลานัดหมายเดิมนะเจ้าก็ฮื้อมาฉีดในการฉีดถ้าบริการใหม่เวลานัดหมายใหม่ก็คือวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมในช่วงเที่ยงและก็ช่วงบ่ายโดยจุดฉีดวัคซีนจะอยู่ที่อาคารหนึ่งร้อยปีโรงพยาบาลละปูน ส่วนท่านที่มีคิวนัดหมายวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนะเจ้า ก็ฮื้อมาตามเวลานัดหมายใหม่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม นัดหมายเดิมฮื้อมาเวลานัดหมายใหม่ก็คือวันที่ สิบสี่ สิงหาคม ตามเวลาเดิมนะเจ้า โดยจะแบ่งเป็นภาคเจ้านะเจ้า ภาคเจ้าก็ฮื้อมาตามเวลานัดหมายเดิม ส่วนภาคบ่ายของคิวนัดเดิมระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนะเจ้าก็ฮื้อมานัดนัดรับหมายใหม่ในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม ช่วงเวลา สิบเอ็ด นาฬิกานะเจ้า หรือในกลุ่มที่มีคิวนัดจองในแอปพลิเคชันคลิกละปูนนะเจ้า ก็ฮื้อมาในเวลาบ่ายโมงถึงสี่โมงแลงของวันที่ สิบสี่ สิงหาคม โดยจุดที่ฉีดวัคซีนก็คืออาคารหนึ่งร้อยปีโรงพยาบาลละปูน โดยถ้าหากว่ามีข้อสงสัยนะเจ้า ก็สามารถสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เก้า สอง หก สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า แปด แปด ศูนย์ สาม สาม และ ศูนย์ เก้า ห้า แปด หก ศูนย์ ห้า หก ห้า ห้า นะเจ้า ก็เป็นการเลื่อนการฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งฮื้อโวยขึ้นนะเจ้า ดังนั้นท่านที่ได้มีการจองคิวฉีดวัคซีนไปแล้วก็คงจะได้รับ เอส เอ็ม เอส ทางโทรศัพท์นะเจ้า หรือว่าได้รับการโทรแจ้งจากโรงพยาบาลละปูนแล้วในการเลื่อนการฉีดวัคซีนให้ไวขึ้นนะเจ้า และช่วงใต้ของวันนี้นะเจ้า อาการของโควิดที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในประเทศไทยเฮา แล้วก็มีการแพร่ระบาดอยู่ในพื้นที่เฮานั่นก็คือโควิดสายพันธุ์เดลต้านะเจ้า วันนี้เฮาก็มาฮู้จักกับอาการของโควิดสายพันธุ์เดลต้ากันนะเจ้าว่ามีอาการลักษณะแบบใดพ่องนะเจ้า สำหรับโควิดสายพันธุ์อื่นๆนะเจ้า สายพันธุ์ทั่วไปก็จะมีอาการคล้ายจะปวดหัวเจ็บคอแล้วก็มีไข้ แต่ว่าสายพันธุ์เดลต้านั่นนะเจ้าจะมีการปวดหัว มีอาการเจ็บคอ มีน้ำมูก แล้วก็ส่วนใหญ่จะมีลักษณะคล้ายเป็นหวัดธรรมดา บ่ค่อยพบอาการสูญเสียการรับรสและกลิ่นนะเจ้า ดังนั้นก็เลยทำให้ผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า บ่ฮู้ตัวตัวเก่าว่าติดเชื้อโควิดสายพันธุ์เดลต้าไปแล้ว ก็ส่งผลให้มีการบ่ระมัดระวังตัวเก่า แล้วก็อาจจะนำไปสู่การแพร่เชื้อในครอบครัวแล้วก็ในสถานที่อื่นๆได้นะเจ้า ดังนั้นถ้าหากว่าเฮารู้สึกว่าบ่สบาย คล้ายที่จะเป็นหวัด ก็ควรที่จะสังเกตอาการตัวเก่า ถ้าหากว่ามีอาการต้องสงสัยเข้าข่ายเป็นไข้หวัดนะเจ้า ก็ฮื้อฟั่งไปพบแพทย์ทันทีเพื่อตรวจวินิจฉัย แล้วก็แจ้งอาการก่อนก่อนที่จะเข้าพบแพทย์โดยนะเจ้าเพราะว่าอาจจะเป็นลักษณะข้อบ่งชี้ได้ว่าอาจจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า แบบบ่ฮู้ตัวนะเจ้าดังนั้นถ้าหากว่ามีอาการคล้ายจะเป็นหวัดก็คือสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเราอาจจะได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าไปแล้วก็ได้นะเจ้าดังนั้นข้อที่ควรที่จะระมัดระวังและก็พึงปฏิบัติอย่างเข้มงวดสม่ำเสมอนั่นก็คือการป้องกันตัวเราเองให้สูงที่สุดโดยใจหลักการ ดี เอ็ม เอช ที ที นะเจ้านั่นก็คือการเว้นระยะห่างหมั่นล้างมือให้สะอาดบ่อยๆนะเจ้าแล้วก็สวมใส่หน้ากากอนามัยให้มิดชิดทุกครั้งที่ออกนอกบ้านนะเจ้ารวมไปถึงการวัดไข้อย่างสม่ำเสมอนะเจ้าแล้วก็การเวลาเราเข้าไปใช้บริการในสถานที่ใดๆก็แล้วแต่ก็ฮือใจการลงทะเบียนด้วยแอปพลิเคชันไทยชนะตัวนะเจ้าแล้วก็ที่สำคัญถ้าหากว่าหลีกเลี่ยงการเข้าไปในสถานที่ที่มีคนแออัดหรือว่าชุมนุมชนได้ก็จะเป็นการดีเพราะว่าสายพันธุ์เดลต้านี่มีความสามารถในการแพร่กระจายเชื้ออยู่ในอากาศได้เมินก็อาจจะทำให้เราได้รับเชื้อเข้าไปโดยที่เราบ่ฮู้ตัวได้เช่นกันนะเจ้าดังนั้นก็มันระมัดระวังตัวเก่าให้ดีโดยสำหรับในช่วงเวลาตีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า กำลังแพร่กระจายอยู่ในพื้นที่นะเจ้าเอาละเจ้าสำหรับวันนี้เวลาจากเสียงตามสายและรายการข่าว BK News ของตั้งเทศบาลตำบลบ้านกลางก็หมดลงแล้วเจ้าต้องขอขอพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ได้ติดตามรับฟังวันนี้ข้าเจ้านาชดาพรองวิลาศผู้ดำเนินรายการต้องลาไปก่อนปะกันได้ใหม่ในวันพุธเวลาเดียวกันนี้เจ้าสำหรับวันนี้สวัสดีเจ้า